ทดสอบยกงาเสียบพาเลทนะครับ วันนี้เรามางาเสียบพาเลท2ชุดแล้วก็ที่หนีบ3ชั้น2ชุดนะครับ งานตัวนี้จะส่งร้านหจก.โชคชัยค้าส่งวัสดุนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ อายกขึ้นครับ ตอนนี้ทำการยกบล็อก6ชั้น306ก้อนนะครับน้ำหนักประมาณ2ตันนิดๆนะครับ เครนตอนนี้ที่ยกอยู่เป็นเครน3ตันนะครับ ถือว่าหนักนะครับเป็นรถ6ล้อเล็ก ถือว่ายกลำบากอยู่ครับเสี่ยงต่อการรถลอยครับ ยกลอยสวยๆนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่เพจที่หนีบบล็อกใบอำพันธ์เสาปูนนะครับเบอร์โทร0612975563นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้โพสต์นะครับ สนใจโทรเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบยกตัวต่อไปกันนะครับฝนจะมาแล้ว โอเคครับติดตามผลงานได้ทางช่อง YouTube ก็มีนะครับ โอเคครับ